ถ้านะครับเนาะ เฮามีเวลา กิ่งน้อยๆ แน่ๆ กิ่งที่แตกใหม่ๆ แบบนี้นะครับเนาะ เฮาก็มาสามารถหุ้มได้นะครับเนาะ แต่ว่าก็ต้องหุ้มถิ่มไว้ประมาณ 1 ถึง 2 เดือนนะครับ รากเขาจั่งจะออก เพราะว่านะครับเนาะ เขายังบ่ทันได้พร้อมนะครับเนาะ เขายังบ่ทันได้พร้อมที่จะนะครับเนาะ เป็นกิ่งพันธุ์ กิ่งที่พร้อมคือกิ่งที่มี 10 ข้อตาขึ้น ก็คือกิ่งที่สามารถนะครับ แตกแขนงได้นะครับเนาะ ยังบ่แม่นกิ่งที่แตกออกมาใหม่เนาะครับเนาะ อยู่ที่เฮาว่าเฮาพร้อมยามใดเนาะครับเนาะ แม่นหุ้มไว้เดือน 2 เดือนนะครับเนาะ ความชื้นนะครับของตุ้มก็ยังบ่ทันได้หมดดอกนะครับเนาะ ความชื้นของตุ้มก็ยังมีเนาะ แต่ว่านะครับ รากจะเดินก็ต่อเมื่อเขาแตกข้อตาเนาะครับเนาะ เนี่ย รากจะเดินก็ต่อเมื่อนะครับ กิ่งพันธุ์ กิ่งแขนงนะครับเนาะ แตกข้อตา เนี่ย เป็นในลักษณะแบบเนี้ยนะครับเนาะ กิ่งนี่เนาะ รากเดินจะว่าทะลุถุงนะครับเนาะ ถุงเบอร์ 5 คูณ 9 เนาะ รากเดินเต็มแล้ว แต่ว่าผมตัดออกเนาะ ตัดแขนงออกให้แตก ให้เป็นจากหนึ่งแขนงเป็นสองสามแขนง แล้วแต่เขามีจักตานะครับเนาะ เขามีสองตานะครับเนาะ มีตาหนึ่งแบบนี้ก็สิแตกตาหนึ่ง มีสองตาก็สิแตกสองตานะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะ กิ่งน้อยๆ ก็แตกนะครับเนาะ เนี่ยกิ่งนี้นะครับเนาะ รากเดินทะลุนะครับเนาะ บ่ทันทะลุดอกนะครับ ตุ้มใหญ่ขนาดใดนะครับ รากก็จะเดินเต็มถุงเต็มตุ้มนะครับเนาะ เพราะหยัง เพราะว่ารากเขาก็จะเดินหาความชื้นนะครับเนาะ ตุ้มน้อยก็จะเดินน้อย ตุ้มใหญ่ก็จะเดินหลายนะครับเนาะ หลังจากนี้ก็ประมาณ 1 ถึง 2 เดือนเนาะครับเนาะ แล้วแต่ความพอใจเฮา รากเป็นสีน้ำตาล รากเป็นสีเขียว ก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับเนาะ บ่ต้องชำ ตัดลงถุงปลูกนะครับเนาะ ตัดลงเอาไปปลูกได้เลยนะครับเนาะ หดน้ำแน่นะครับเนาะ ฝนตกแน่ก็รอดดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นหยัง ตุ้มใหญ่นะครับเนาะ กิ่งใหญ่ แล้วสามารถให้กิ่งเขานะครับเนาะ รากเขาหลายอยู่แล้วเนาะ ไปปลูกก็สามารถแตกแขนงแตกกิ่งต่อได้เลยนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ ผู้ใดจะหุ้มตุ้มก็ตัดใต้ข้อตาแล้วก็มาหุ้มได้เลยเนาะครับ หลังแตกออกมา 1 ถึง 2 ข้อ หรือรอให้เขาแตกจัก 10 ข้อก็จั่งมาหุ้มก็ได้นะครับเนาะ รากจั่งใดเขาก็เดิน จั่งใดเขาก็แตก ขอแค่แขนงเขาแตกนะครับ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ ถ้าแตกแขนงรากก็จะเดินเต็มแบบนี้ละ เพราะว่ามีความชื้นในอากาศ มีความชื้นรอบพื้นที่สูง เพราะว่าเฮาหุ้มหน้าฝนนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น